อยากชงกาแฟสดง่ายๆ เหมือนร้านกาแฟไหม วันนี้เรามีเครื่องชงกาแฟออโต้ที่ใช้งานง่ายสุดๆมาแนะนำกัน รุ่นนี้เลย Coffee Press รุ่น Multi Plus Model สำหรับการติดตั้งเครื่องนี้นะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊ก เติมน้ำ เติมเมล็ดกาแฟ และสามารถปรับเบอร์บดได้จากในเครื่องเลยนะครับ ปรับตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการปรับละเอียด ถ้าปรับทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นปรับหยาบ และกดค้างที่รูป Power on ค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะติด เมื่อเครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องจะขึ้นเตือนว่าให้ทำความสะอาดท่อนม ถ้าทำความสะอาดมาแล้วกดไม่ก็ได้ หรือถ้าต้องการทำความสะอาดให้กดใช่ เมื่อกดใช่แล้วทางเครื่องจะขึ้นเตือนและแจ้งว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะขึ้นโชว์หน้าจอที่เป็นเมนูต่างๆ ให้เราตามนี้เลย เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ หลังจากขึ้นหน้าจอเมนูแล้วนะครับ เราก็พร้อมใช้แล้ว ผมจะยกตัวอย่างการสกัดช็อตนะครับ ผมเป็นเมนูเอสเปรสโซ่กดลงไปได้เลย เราสามารถตั้งปริมาณของผงกาแฟได้นะครับ ต้องการมากหรือน้อย เข้มหรืออ่อนนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็สามารถตั้งปริมาณของน้ำกาแฟที่เราต้องการได้เลย อย่างผมต้องการประมาณ 30 ml นะครับ ผมก็จะมาตั้งตรงนี้ได้ ทีนี้เรามาลองดูที่เมนูนมกันบ้างนะครับผมจะเลือกใช้เป็นคาปูชิโน่นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถตั้งปริมาณได้นะครับผมตั้งปริมาณนมได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับนมนะครับผมเราสามารถตั้งฟองนมนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ต้องการฟองนมหนาฟองนมน้อยนะครับ บิดตามนี้ได้เลยนะครับผมจะมีบอกด้านนี้นะครับเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ สามารถปิดเครื่องด้วยการกดค้างที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย เครื่องจะทำความสะอาดตัวเอง วิธีการก็คือหาน้ำสะอาดนะครับ แล้วนำท่อนมลงไปจุ่มไว้ จากนั้นกดยืนยัน เครื่องก็จะทำความสะอาดให้เองอัตโนมัตินะครับ หลังจากทำความสะอาดหัวชงเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะขึ้นเตือนให้ทำความสะอาดท่อนมด้วยนะครับ เราสามารถทำได้เหมือนตอนที่เปิดเครื่องเลยนะครับ กดยืนยันเมื่อต้องการเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผม เข้ามาที่3ขีดจะมีขึ้นเมนู นะครับล้างทำความสะอาดแบบง่ายล้างทำความสะอาดนมแบบง่ายสามารถกดล้างได้ตลอดนะครับผมแต่ถ้าต้องการตั้งค่านะครับเข้ามาที่การตั้งค่ารหัสนะครับจะเป็น1 2 3 4 5 6ยืนยันนะครับก็จะขึ้นเมนูตั้งค่าต่างๆตรงนี้สามารถกดตั้งค่าได้เลยหากใช้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับ1สัปดาห์แล้วเราควรบำรุงรักษาด้วยการใช้น้ำยาในการทำความสะอาดนะครับจะเป็นน้ำยาสำหรับทำความสะอาดเครื่องออโต้นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมเข้ามาที่การบำรุงรักษาอุปกรณ์ แล้วก็ทำความสะอาดระบบกาแฟนะครับเมนูด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกเข้ามา ระบบจะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับว่าให้ทำอะไรให้ใช้เม็ดทำความสะอาดนะครับผมหย่อนลงไปที่รูตรงนี้นะครับ หย่อนลงไปเท่านั้น แล้วก็กด ใช่ นะครับเท่านั้นก็จะเป็นการทำความสะอาดเครื่องทำความสะอาดระบบทั้งหมดนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเครื่องก็จะปิดการทำงานของตัวเอง เราก็ปิดสวิตช์ด้านหลังได้เลย หลังจากที่เครื่องปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำถาดน้ำไปทิ้งได้เลยนะครับผมวิธีการก็คือถอดออกมานะครับตรงๆอย่างนี้ได้เลย ในถาดนะครับผมก็จะมีถาดน้ำนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นถาดสำหรับใส่ก้อนกาแฟจะจุได้ประมาณ 10-11 ก้อนนะครับผมเมื่อเราใช้งานสักพักเนี่ยพอเต็มแล้วนะครับเครื่องจะขึ้นเตือนให้เรานำก้อนกาแฟไปทิ้ง จะชงกาแฟทานเองหรือจะเปิดคาเฟ่เล็กๆเครื่องนี้เครื่องเดียวจบถ้าคุณ